ยิงเหมือนก่อนได้อยู่
ฟันเลย กูถ้ากูยิงมันก็ไม่ได้อยู่
ไปบวกกันเลยยอกยอกยอก
ยิงอย่างเหี้ยเลยเนี่ย
ทางเซฟได้แล้วน้องหน้าเซฟเลยน้อง
มาแล้วครับ แล้วก็เซฟได้ครับโอ้โหเนี่ยครับ
เก็บอาการเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อยเก็บอาการเก็บอาการ
แซบมันยิงเอง
เต็มตังเต็มเต็มมั่นใจเลยเนาะ เต็มลูกนี้เต็ม
โอ้เรียบร้อยครับ
ตังเก็บการไหม
มาเลยครับ ความได้เปรียบนั้นอยู่ที่ปีเตอร์แลนด์ครับ เวทเรียบร้อยครับ
อะไรตังดีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ดีแล้วน้อง
สองลูกเข้าหมดไปนะ ก็เอาแค่3คนนะ
มาร์คทีนี้ไปถูนะอีกเข้าอ่ะ
มั่นใจมั่นใจ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย มาเต็มมาเต็ม
ปีเตอร์แลนด์
เฮ้ยชอบต้องผ่านตามปีข่าวนี่เร็ว ไอ้ตาสูกันเลย คุณไม่เล่นท่าสู
ตังเอาเลยเว้ยน้องอีกคนเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีแล้วตังดีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยตัง
นี่มันเข้านี่
โอเค
มาดูคนสุดท้ายครับเป็นไฮไลท์นะครับของทางด้านปีเตอร์แลนด์ครับหลวงพ่อธรรมชโยครับ มาดูว่าเขาจะ ปิด แมตช์ให้กับทางด้านปีเตอร์แลนด์ได้หรือไม่ครับ เป็นทางด้านหลวงพ่อธรรมชโยครับปิดแมตช์ได้เลยครับสุดยอดแล้วทั้งสองทีมนักกีฬาเข้าแถวกลางสนามครับโอ้นี่ครับวันนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านแม่กิมไล้นั้นครองเกมนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าจบสกอร์ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเราเป็นฝ่าย ให้ลูกโทษทางด้านปีเตอร์แลนด์ไปนะครับนี่ครับถือว่าพลิกล็อกเลยนะครับปีเตอร์แลนด์มาเอาชนะทางด้านแม่กิมไล้ไปด้วยการดวลลูกโทษนะครับ เดี๋ยวผมก็มอบหน้าที่การบรรยายต่อให้ทางด้านจารัตชี้แจงนะครับ